คาถาสกัดโจรผู้ร้าย คาถาสกัดโจรผู้ร้าย ปัจจุบันนี้สังคมภายนอก มิจฉาชีพเยอะ เดินทางไปไหน จะต้องระวังเป็นพิเศษ จะต้องระวังตัว เพราะฉะนั้น ก่อนจะไปไหนควรจะสวดมนต์ ท่องคาถามงคลเสริม เพื่อความปลอดภัย ตั้งนะโม 3 จบ แล้วตามด้วยคาถา นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เจโรอัตนะรถา ยิควา ภูมิยัง จักขุมัง ปรามนู ภัคควโต อิทธิยา อัตโน สิริเร มังสัง จักขะ อวสุตุ อวสุเต สริเว มังสัง โลหัตตัง เจโรอัตนะรถา ยิควา ภูมิยัง จักขุมัง ปรามนู ภัคควโต อิทธิยา อัตโน สิริเร มังสัง จักขะ อวสุตุ อวสุเต สริเว มังสัง โลหัตตัง เจโรอัตนะรถา ยิควา ภูมิยัง จักขุมัง ปรามนู ภัคควโต อิทธิยา อัตโน สิริเร มังสัง จักขะ อวสุตุ อวสุเต สริเว มังสัง โลหัตตัง